ส่งงานครับ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะช่วงกองหลังใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ แล้วก็ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ ปลดลิ้นหรี่ครบหมดเต็มระบบนะฮะ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะครับ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ จูนเลยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเป็นซีลใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องบีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ เดิมสนิททุกอย่าง น้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ ปลดลิ้นหรี่แล้วเรียบร้อยนะฮะ หายสั่นเรียบร้อย ส่งงานครับ ขอบคุณครับ